ผู้คนที่นับถือศาสนาเชนส่วนมากจะเป็นชนชั้นสูงและร่ำรวย ได้แก่ กลุ่มพ่อค้า และข้าราชการที่มีตำแหน่งสูง
ในจริงๆแล้วศาสนาเชนเนี่ยก็เป็นคล้ายๆศาสนาพุทธนะครับศาสนาเชนเนี่ยเพียงแต่พระพุทธรูปเนี่ยจะมองไม่เหมือนกันที่มองที่จุดที่สังเกตง่ายถ้าศาสนาพุทธของเราเนี่ยก็มองต่ำ แต่ว่าศาสนาเชนพระพุทธรูปของเขาเนี่ยจะมองลอยๆฮะ
เบิกตากว้าง
ตากว้าง
แล้วก็มองตะขึ้นข้างบน
แล้วก็ศาสนาเชนเนี่ยก็เป็นศาสนาเก่าแก่ของอินเดียนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามศึกษาอยู่นะครับพยายามจะเข้าใจหลายอย่างก็แต่ว่าไม่ว่าใครจะอยู่ศาสนาอะไรครับผมเชื่อว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีครับผม
เป็นวัดที่สวย เข้ามาแล้วก็สงบแล้วก็เป็นอะไรที่ เวลาแต่ง ตกแต่งสวยฮะเขาก็แกะสลักได้สวยมากแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นประตูเงินส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นหินอ่อนแกะสลักอะไรเงี้ยเป็นของ ศาสนาเชน
ประทับใจค่ะรู้สึก ธูปที่เขาใช้อธิษฐานอะจุดอันเดียว แล้วก็หอมมากเลย
หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันเก็บข้อมูลในศาสนสถานชั้นแรกเรียบร้อยแล้วก็ได้ขึ้นมาเยี่ยมชมในชั้นที่2กันต่อ ผู้นับถือศาสนาเชนแบ่งออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มที่นุ่งห่มด้วยสีขาว และกลุ่มที่นุ่งลมห่มฟ้าไม่สวมเสื้อผ้า
นี่ครับทำการบ้านมาปึกเลยครับเดินเข้ามาตั้งใจจดมากครับได้มาอยู่บรรทัดเดียวครับ
เห็นเขาบอกศาสนานี้จะมีคนเปลือยตอนแรกคิดว่าจะมีคนเปลือยเต็มไปหมดแต่ว่าไม่มี
ชีเปลือยการละทิ้งไม่ใส่เสื้อผ้า
สังเกตที่เนี่ยเขาจะเอา เขาจะ เก็บ พระที่เป็นพระพุทธรูปอะค่ะไว้ในที่ที่เราจะเข้าไปไม่ถึงล็อกกุญแจไว้อย่างดีเนาะ
แต่ก็ถือว่าสงบดีค่ะชอบ
สวยด้วยอ่ะในนี้จะเป็นแบบหินอ่อนแล้วก็ประตูเป็นเงินแท้ เนาะใช่เป็นเงินแท้เลยอ่ะสวยมากแล้วก็เป็นหินอ่อนเย็นๆเป็นแกะสลักนู่นนี่แบบสวยสวยจริงๆเขาบอกเพราะว่าเขาบอกว่าคนที่นับถือใช่ไหมศาสนานี้ก็เขาจะไม่ยึดติดกับอะไรเลยแล้วก็ต้องแบบไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยแล้วก็เวลาแบบโกนผมเขาก็ไม่ใช้แบบมีดหรืออะไรเขาใช้มือดึง มันเจ็บหน้าดู
เป็นไงครับเข้าวัดแล้วร้อนไหมครับ
นุ่มๆร้อนๆนะ
นะครับวันนี้เรามากันหลายที่ที่สุดท้ายเป็นถือว่าเป็นที่ที่ ค่อนข้างจะสำคัญต่อวิถีชีวิตของผู้คนศึกษาอะไรกันบ้างครับเกี่ยวกับลัทธิศาสนาเจนครับ
ชีเปลือยครับชีเปลือย
ชีเปลือยจริงๆแล้วไม่ใช่ชีเปลือยแต่เพียงแค่เขาสละแล้วทุกอย่าง นะครับก็คือจะต้องไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วที่เราเห็นทั้งหมดนะครับพระพุทธรูปมีทั้งหมด24 องค์นะครับซึ่งองค์ที่1ก็คือลุชอปที่เราเห็นอยู่ด้านล่างนะครับจะไม่มีเกิน24 องค์นะครับแต่ว่าเราจะเห็นมีเกินอยู่องค์หนึ่งที่นี่นะครับนั่นก็คือเป็นองค์เดียวที่เป็นผู้หญิง เขาถือว่าเป็นมารดาของโลกนะครับก็คือปัทมาเทวีเห็นหรือยังครับ นะครับอยู่ทางด้านขวามือซึ่งถือว่าเป็นองค์เดียวที่ แตกต่างจากองค์อื่นๆและวัดนี้ก็มีครบทั้ง24 องค์นะครับ โดยจะเรียงกันสลับกันบ้างองค์ที่24อยู่ด้านหลังผมทางด้านขวามือสุด นะครับนี่คือเรื่องราวของศาสนาเจนแบบคร่าวๆนะครับแต่ถือว่ามีอิทธิพลต่อคนที่อยู่ในประเทศอินเดียและที่สำคัญมีเฉพาะในประเทศอินเดียเท่านั้นยังไม่ได้เผยแผ่ออกไปนอกประเทศเลยนะครับ 2,500 กว่าปีนะครับเหนื่อยหรือยังครับเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับ นะครับถ้าไม่เหนื่อยนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าเพราะว่าเงินล้านรออยู่ต้องหาความรู้ให้เยอะที่สุดไปเลยครับ
ปัจจุบันในศาสนาเชนนั้นมีเชนศาสนิกชนประมาณ 6 ล้านคนทั่วประเทศอินเดียเลยทีเดียว หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 8 ได้เก็บข้อมูลตามสถานที่สำคัญในเมืองมุมไบกันอย่างเต็มที่แล้วก็ได้เวลาสำคัญที่พวกเขาเหล่านี้จะต้องนำข้อมูลที่ได้มาตอบคำถาม 20 คำถาม
แล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกท่านนะครับอาจจะต้องรู้สึกเคร่งเครียดกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะขณะนี้นะครับเราพาทุกท่านขึ้นมาอยู่บนบริเวณยอดตึกนะครับที่เขาเรียกว่าเกตเวย์ของมุมไบทีเดียวนะครับถ้าใครมองไปทางด้านหลังนะครับเราจะเห็นว่ามีอนุสรณ์สถานนะครับที่ในสมัยปีคศ 1911 นะครับ พระเจ้าจอร์จที่ 5 แห่งประเทศอังกฤษนั้นเสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่ แล้วก็สร้างเกตเวย์แห่งมุมไบแห่งนี้ขึ้นมานะครับ และถือว่าเป็นบริเวณที่สำคัญที่สุดอยู่ทางตอนใต้ของมุมไบ เครียดทำไมครับ
มีข้อสอบไหมคะเนี่ย
ทุกอย่างนะครับ เกมการเดินทางในต่างแดน ถือว่าเป็นการเรียนรู้ สร้างความสุข สร้างความสนุกในการเดินทาง หาประสบการณ์ด้วยกันทั้งสิ้น ตั้งแต่คุณก้าวออกจากบ้าน Voyager เกมการเดินทางในต่างแดน ถือว่านั่นคือข้อสอบทุกๆนาทีที่คุณเดินทาง เข้าใจไหมครับ
ครับผม
ข้อมูลบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลที่ผมพูดไป ข้อมูลบางอย่างคุณจะต้องศึกษาด้วยตัวเอง และข้อมูลบางอย่าง มันอยู่ที่ตัวคุณเองครับ ว่าคุณจะตอบได้หรือไม่ 20 คะแนนแรกนะครับ ที่จะทำให้ใครคู่ใดคู่หนึ่งได้เงิน 1 ล้านบาทแบบง่ายๆ ผมถือว่า 20 คะแนนนี้เป็น 20 คะแนนชี้เป็นชี้ตายทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตัดสินใจตอบให้ดี คิดให้ดี เมื่อผมอ่านคำถามปั๊บ คุณมีเวลาที่จะคิดและตอบ เมื่อผมบอกหมดเวลาคำถามต่อไปจะถามคุณทันที พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมนะครับ เราเริ่มต้นจากคู่แรกนะครับ ด้านในจะมีซองคำตอบนะครับ ให้คุณได้เขียน เชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณจะต้องปกปิดคำตอบของคุณเป็นความลับจากคู่ต่อสู้นะครับ เพราะว่าถึงแม้คุณจะเป็นเพื่อนกัน แต่ขณะนี้ผมจะถือว่าคุณคือคู่แข่งซึ่งกันและกันครับ พร้อมไหมครับ 20 ข้อ 20 คะแนน ใครจะเป็นคนที่มีสิทธิ์คว้าเงินล้าน เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ครับ
นะครับน้องนิวครับ
เตรียมตัวแค่ไหนล่ะขนาดก่อนหน้าห้องสอบเรายังไม่อ่านอะไรเลย เพราะว่าเรานี่จำกันมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะเตรียมพร้อมอย่างดี
อ๋อไม่ได้เรียนหนังสือมานานแล้วครับ10 กว่าปีแล้วครับเรื่องท่องเครื่องอะไรก็ให้นิวเป็นคนจำก็แล้วกันครับ
โอ้ยพี่เขาจำเก่งกว่านิวอีกเขามีทริคเยอะ
เรียกว่า short note กันระห่ำเลยนะครับเมื่อวานนี่จดกันละเอียดยิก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 
แต่ไม่รู้ว่าที่เก็งไว้จะออกเปล่าเนาะ
ใช่แล้วก็ใช้ trick ของการเรียนหนังสือตอนเด็กๆมาว่าเวลาที่เราเนี่ยไปสอบตอนเด็กๆเนี่ยการเรียนที่ดีที่สุดถ้าน้องๆดูอยู่เนี่ยก็คือการเก็งข้อสอบนั่นเองว่าเขาจะออกอะไรถ้าถามว่ามั่นใจไหมว่าจะเก็งทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมือนกับในทางทีมงานได้ผมว่าต้องมีต่ำๆต้องมี
ความน่าจะเป็น
85% ที่เราเก็งไว้เหมือนกับที่พี่ณวัฒน์จะมาถามเรานะครับ
อืม
แต่เก็งแล้วจะเป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดนั้นไม่รู้ <laughs>
ก็ดูแต่แบบไม่แน่ใจว่าจะจำได้ไหมอะค่ะ
ก็เต็มที่เพราะว่าเราก็จำได้อยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานกำกับหนังเนี่ยเราก็มีบทอะไรเราก็จำได้หมดแต่ไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไรมาก็เท่าที่ถามมาก็พยายามจะทำให้ได้ครับก็เก่งไว้หลายข้อมากเพราะว่ามันต้อง20ข้อมันต้องถูกสักข้อครึ่งหนึ่งอ่ะ แต่ก็เก่งหมด
เราก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างหรอกเพราะว่า ประเทศอินเดียเนี่ยเป็นภาษาที่ ยากนิดหนึ่ง
ยากไม่
มัน
ถนัด
ไม่ถนัด
แต่ว่านะครับก็ตั้งใจนะครับ ตั้งใจมาเก็บข้อมูลเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับแผนกเก็บข้อมูลผมนี่ครับคอมพิวเตอร์อยู่ในหัวเลยนี่พูดอะไรมาจำติ๊ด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 พอนอนตื่นมาหายหมด
เยอะแยะ ก็พยายามนะ
ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่ในสมองใช่ไหม
ในสมองอยู่
เรียกว่าเอาช็อตเน้นๆสำคัญสำคัญทั้งนั้น
เพราะเราตอนชกมวยเราก็ไม่ได้โดนชกนี่เรามีแต่ชกเขา
โอ้โหนะ
ไม่เกี่ยวอย่างสมองเราก็ยังดี
ยังดีมั่นใจไหมมั่นใจไหมพี่มั่นใจไหม
มั่นใจ มั่นใจ
มั่นใจครับ
มั่นใจ
ต่อยหนักคือว่าคาด มาศึกษาข้อมูลแล้วคาดว่าเขาต้องออกตรงนี้คาดว่าเขาต้องถามคนนี้เราสมมุติว่าเรามาเป็นครูพาเด็กมาทัศนศึกษาแล้วเราก็ฝึกตั้งคำถามกันเองนะฮะไม่รู้ว่าผลข้อสอบหรือว่าผลการถามจะออกมา
เนี่ย
ตรงเหมือนที่เราคิดหรือเปล่า
เนี่ยคิดได้ ถ้ามันตรงมันก็โอเค
ถ้าตรงนี่เป็นไงน็อกเอาท์
นอกเลย
แต่ถ้าไม่ตรง
ตัวใครตัวมันครับ
ตัวใครตัวมัน ครับผมเป็นกำลังใจครับ
ข้อแรกครับ เวลาที่คุณเดินทางไปไหนมาไหน คุณก็จะต้องใช้สนามบินเป็นหลัก สนามบินที่คุณเดินทางมาถึงมุมไบเป็นสนามบินนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดที่หนึ่งของประเทศอินเดีย ชื่ออย่างเป็นทางการเต็มๆว่า สนามบินอะไรครับ ข้อต่อไปครับในขณะที่คุณเดินทางมาด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกแอร์ไลน์ที่พาคุณมาที่มุมไบมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกคุณอย่างดียิ่งครับให้คู่แข่งขันทุกคู่ เขียนที่นั่งบนเครื่องที่ถูกต้องตาม boarding pass ของคุณเท่านั้น ถือว่ามี2ข้อ2คะแนนในข้อนี้ครับ
โอ้ my lord
มัน F F 20
ข้อที่4ครับ เวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศ เราจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีอะไรครับเป็นสิ่งที่สำคัญ
พาสปอร์ต
ถูกต้องครับพี่พจน์
พาสปอร์ต
ข้อนี้มี2คำตอบครับอีก2คะแนนครับให้แต่ละคู่เขียนหมายเลขพาสปอร์ตของตัวท่านเองอย่างถูกต้องครับ
Oh my god
ทั้งตัวอักษรและหมายเลขคิดให้ดีครับ
ว้าว
ที่ผ่านมาเป็น 6 2 4 8 ดีๆนะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อที่ 6 ผมพาไปชมสถานีรถไฟวิกตอเรีย ในบริเวณสถานีรถไฟมีรถไฟมากมายหลายขบวนทีเดียว ซึ่งแต่ละขบวนมีสัญลักษณ์แปลกๆ จะมีสัญลักษณ์ทั้งมีรูป ผู้หญิง หมายความว่าโบกี้นั้น จะได้เฉพาะ ผู้หญิงนั่งได้เท่านั้น แต่จะมีบางโบกี้สแตมป์เป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาไทยว่า เฉพาะผู้สูงอายุ ถามว่า เขากำหนดอายุของผู้สูงอายุไว้ที่ข้างรถไฟว่าอายุเท่าไรครับ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
รอด
ข้อต่อไปครับ ข้อที่ 7 อัตราค่าโดยสารรถไฟ มีทั้งราคาถูกและราคาแพง ผมเชื่อว่าข้อนี้ทุกท่านตอบได้หมดแน่เพราะมีบางท่านมาย้ำถามผมในขณะที่อยู่ในสถานีรถไฟ อัตราต่ำสุด ที่คุณไปซื้อตั๋วกี่รูปีครับ
ตอนลงจำไม่ได้มันมีเยอะ
ข้อต่อไปครับ เราได้พาไปเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ของมหาตมะคานธี ถือว่าเป็นบิดาของคนอินเดีย ซึ่งอยู่ในเมืองมุมไบนั่นเองครับ บ้านที่เราไปเยี่ยมในอดีตเคยอาศัยอยู่ถึง 14 ปี ถามว่า ก่อนเข้าบ้านจะเห็นบ้านเลขที่อยู่ทางด้านซ้ายมือบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ที่อะไรจำไม่ได้ โอ้โหสมรักเลขที่ห้องดู
ข้อต่อไปครับ มหาตมะคานธี ได้เป็นผู้นำของประเทศอินเดียในเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายครั้งทีเดียวครับจดหมายที่ทุกคนพยายามเข้าไปมองและจดจำที่ฮิตเลอร์ได้รับจากมหาตมะคานธีเขียนส่งไปให้ ถามว่าที่อยู่อย่างถูกต้อง ที่ มหาตมะคานธีลงเอาไว้ด้านบน เวลาที่เขียนอยู่ที่ใดครับ ผมเห็นนะครับบางคู่พยายาม
สวัส